สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการคริปโตอัปเดตอีกครั้งนะครับพบกับผมเต้เดี๋ยววันนี้เราลองไปดูกันดีกว่านะครับ ว่าผมมีอะไรดีๆมาฝากเพื่อนๆกันบ้างนะครับ พร้อมแล้วเราก็ไปรับชมกันเลย
คลิปนี้สนับสนุนโดย OKX OKX เป็นแพลตฟอร์มการเทรดคริปโตคู่ใจพี่ศรี มีฟังก์ชันการลงทุนต่างๆที่ใช้งานง่าย ไม่ว่าจะเป็นตลาด spot ตลาด Derivative Futures Option รวมถึงฟังก์ชัน Trading Bot ซึ่งมี Bot Marketplace ซึ่งเราสามารถเข้ามาติดตามกลยุทธ์ต่างๆ ซึ่งมีการแชร์ไว้ใน Bot Marketplace ของนักเทรดที่มีประสบการณ์ ฟังก์ชันเทรดในตลาด futures รองรับทั้งนักเทรดมือใหม่และนักเทรดในระดับมืออาชีพ เพื่อนๆที่สนใจจะเปิดบัญชี OKX ผ่านลิงก์แนะนำของพี่ศรีจะได้รับส่วนลดค่าธรรมเนียมเทรด 25% ตลอดชีวิต ลิงก์สมัครอยู่ใต้คลิปนี้ครับ
สำหรับก่อนเริ่มการมอง scenario ปัจจุบันนะครับที่มีโอกาสเกิดขึ้นกับกราฟนะครับก็ต้องมาดูนะว่าปัจจุบันเนี่ยมองยังไงกันบ้างนะ จริงๆเนี่ยก็ต้องแง้มไว้ก่อนเลยนะว่าที่ทุบลงมาขนาดนี้เนี่ยทำไมตามเทคนิคจริงๆเนี่ยก็เพราะ CZ นะครับ <laughs> เป็นเหตุนะเป็นเหตุ ปัจจุบันนะครับเราเคยมองกันไว้นะว่าถ้าเกิดว่าไม่สามารถเกาะเกี่ยวเหนือ real max pain ได้เนี่ยก็มีโอกาสนะครับที่จะวิ่งลงมาในระดับตั้งแต่แนวรับแรกนะครับจนถึง put option นะครับซึ่งสุดท้ายเนี่ยกราฟแท่งเทียนเนี่ย เลือกที่จะวิ่งมาไต่แถว put option นะครับ แล้วก็ดีดไปมานะ สุดท้ายเนี่ยเกี่ยวไม่อยู่นะครับ ทะลุลงมานะครับ จนถึงเป้าแรกนะครับ ที่เรามองไว้ที่ put option หลังจากนั้นเนี่ย ตอนแรกเนี่ยเรามองว่าตรงกลางเนี่ยอาจจะรับอยู่นะ จริงๆแล้วเนี่ยถ้ามองเป็นแท่งยาวๆเนี่ยในแท่งกราฟชั่วโมงหรือ 15 นาทีนะครับ จะเห็นได้ว่าแรงมากๆนะ ก็คือทุบกันหนักๆเลยนะครับ ซึ่งจะตรงกับช่วงที่ SEC กับ Binance นะครับ ออกข่าวในพวกเว็บ Exchange ต่างๆนะครับ หรือพวกเว็บที่เกี่ยวกับคริปโตนะว่าได้มีการฟ้องร้องนะครับ แล้วก็มีปัญหากันนะครับ ระหว่าง SEC กับ Binance เองนั่นเองนะ ทำให้เห็นได้นะครับว่าตลาดการเงินและข่าวที่เกี่ยวข้องกับการพิจารณาของพวกกลตเนี่ยหรือ SEC นะครับมีปัญหาแล้วก็มีความเกี่ยวโยงกันนะครับ แต่ว่า detail เนี่ยเดี๋ยวจะไปว่ากันในคลิปอีกครั้งนะ แล้วก็หลังจากที่ทะลุนะครับ จุดที่เราคิดว่าควรจะต้องรับให้อยู่เนี่ยรอบนี้นะครับ 25,000 นะครับ 25,000 มาอีกแล้วนะ ถ้าเกิดดูย้อนไปประมาณ 4 คลิปก่อนนะครับ ก็คือทุกคลิปนะจะมีการพยายามพูดถึงว่า 25,000 นะครับ 25,000 นะครับ แต่ก็ยังไม่มานะครับ แต่ก็อย่างว่าแหละครับ ถ้าจะรอลงไป 25,000 นะครับ แต่วิ่งขึ้นไปถึง 28,500 หรือว่า 29,000 ก่อนเนี่ย ก็เล่นขาขึ้นไปก่อนนะครับ แต่สุดท้ายนะครับคิดจะลงก็ลงมาจริงๆนะ แล้วลงแป๊บเดียวด้วยนะครับ ลงมาครั้งเดียวเนี่ยแท่งยาวๆตรงนี้ประมาณ 7%ได้เลยนะ ก็ค่อนข้างที่จะรุนแรงนะครับ พร้อมกันแล้วใน indicator เนี่ยก็ไม่ได้มีแนวโน้มนะครับว่าจะเป็น divergence นะครับ ปัจจุบันเนี่ยใน time frame ที่ใหญ่นะครับ ก็จะเห็นเป็น convergence นะ เว้นแต่ time frame 12 ชั่วโมงนะครับ ที่เห็นว่ามี bullish div นะ เดี๋ยวต้องไปดูกันอีกครั้งนะครับว่าแท่งปัจจุบันเนี่ยจะยังคง continue ร่วงลงมาต่อหรือเปล่านะครับ หรือจริงๆแล้วแท่ง 12 ชั่วโมงนี้จะเป็นแท่ง 12 ชั่วโมงที่รับอยู่จริงๆ เพราะยังไม่ปิดแท่งนะ ก่อนเข้าคลิปปัจจุบันนะครับ เราจะต้องมาดูกันก่อนนะว่า CME Settlement นะครับ แล้วก็ฝั่งของ Deribit เนี่ยมองอย่างไรบ้างนะครับ ฝั่ง Option ของ CME นะครับในวันศุกร์ที่ 2 นะครับ เป็น 27385 นะครับ ส่วนฝั่งของ Deribit เนี่ยจะเป็น 27053 นะครับ ซึ่งแปลว่าอย่างน้อยๆเนี่ยถ้าวิธีการเนี่ยจะยังไม่ผิดนะครับ ราคาของ Bitcoin นะครับจะต้องขึ้นไปแตะเหนือกว่า 27385 นะครับ อย่างน้อย 1 ครั้งนะ ก่อนที่จะลงมา retest ก็ไม่ใช่ retest นะเขาเรียกว่าก่อนที่จะ ลงมานะครับ เป็นทิศทางอื่นแล้วกัน ใช้คำว่านี้นะ แต่ว่าหลักๆเนี่ยจะต้องดูก่อนว่าแนวโน้มระหว่าง 27,000 กับ 27,385 เนี่ย จะวิ่งไปทางไหนในช่วงของเสาร์อาทิตย์จันทร์อังคารนะครับ ซึ่ง scenario เนี้ยเป็นแนวโน้มว่าจะต้องขึ้นมาปิดเหนือกว่า 27385 นะครับ อย่างน้อย 1 ครั้ง หลังจากนั้นเนี่ยจะเลือกทางอย่างไรก็แล้วแต่ตลาดอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับ ซึ่งสำหรับสัปดาห์นี้อย่างที่บอกไปก่อนแล้วนะครับ ว่ามันมีเหตุการณ์ของ Binance กับ SEC ด้วยนะทำให้เห็นได้นะครับว่ามีเหตุการณ์อื่นนอกเหนือจากเทคนิคด้วยนะครับ เข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ และปัจจุบันนะครับ เท่าที่เรามองกราฟเนี่ยแท่งของวันศุกร์ที่ 2 นะครับ เข้ามาเป็นช่วงของวันเสาร์ที่ 3 นะครับ ราคาสูงสุดก่อนที่จะดิ่งกลับลงมานะครับ จะอยู่ที่ 27455 นะครับ ซึ่งก็เป็นอย่างที่เห็นนะครับว่าหลังจากนั้นเนี่ยกราฟก็มีการดิ่งตัวกลับลงมานะครับ อย่างรุนแรงนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เกี่ยวกับการสู้กันระหว่าง SEC กับ Binance นะ ก็มีผลนะครับ รวมถึงจริงๆแล้วเนี่ยถ้าไปดู BNB เนี่ยราคาก็พุ่งลงมายิ่งกว่าพุ่งเหลาอีกนะครับ หนักกว่านี้อีกนะ แต่ว่าปัจจุบันนะครับ เมื่อกราฟเลือกแบบนี้แล้วเนี่ยเราก็ต้องวิเคราะห์กันต่อนะว่าจริงๆแล้วเนี่ยที่มันกำลังวิ่งกันอยู่เนี่ยมันเป็นแนวไหนกันแน่นะครับ เพราะว่าจากปัจจุบันเนี่ยถ้าเราดูนะ เดี๋ยวจะพาไปดู time frame 12 ชั่วโมง แท่งปัจจุบันเนี่ยเป็น bullish divergence นะครับ ที่เห็นเนี่ยตรงนี้เนี่ยเป็นไส้กับไส้นะครับ มีแนวโน้มนะครับว่าจะผลักดันราคากลับขึ้นมา แต่ต้องดูนะครับว่าแท่งต่อไปตรงนี้เนี่ยที่ยังไม่ปิดเนี่ยจะลงมาปิดเป็น low ที่ต่ำกว่านี้หรือเปล่านะครับ เพื่อทำลาย divergence นะครับ แต่ถ้าเกิดว่ามีการ rebound หรือว่าเป็น doji ตรงกลางเนี่ยผมว่ามีแนวโน้มนะครับที่ตรงนี้อาจจะเป็นการ rebound ย่อๆก่อนนะ แล้วทีนี้เนี่ยอาจจะเด้งไป rebound นะครับก่อนที่จะลงซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งคราวนี้เนี่ยก็มีเป้ามาให้เห็นด้วยนะครับ <laughs> ว่าข้างล่างเนี่ย ลงได้อีกเยอะเลยนะ <laughs> ลงได้อีกเยอะเลยนะ เข้าโซนกรอบที่เราเคยวัดไว้นะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้านอกจาก put option เนี่ยกรอบแดงนะครับ เราเล่นกันมาในรอบเดือนเนี่ยเราก็มองนะครับว่าตรงนี้เนี่ยจะเป็นจุดที่อันตรายที่สุดนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยความอันตรายตรงนี้ก็เป็นแนวรับที่น่าสนใจนะครับ เพราะว่ามันเหมือนเป็นจุดสิ้นสุดของการลงได้นั่นเองนะครับ เพียงแต่ว่าพอมันยังลงมาไม่ถึงในรอบเดือนนะครับ ในหลายๆสัปดาห์เนี่ยทำให้เรานะครับก็ยังไม่สามารถที่จะพูดได้ว่ามันจะขึ้นได้แรงนะครับ หรือว่าขึ้นจริงๆให้เต็มที่แล้วนะ ก็เดี๋ยวไปดูกันนะว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ มีตรงไหนที่น่าสนใจนะครับ ปัจจุบันนะครับมองภาพใหญ่นะครับเป็น channel ขาลงนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยตรงนี้เนี่ยก็มองว่าพร้อมที่จะดีดนะถ้าเกิดว่าลงมาย้ำอีกข้างล่างอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ แต่ว่าข้างล่างตรงนี้เนี่ยจะลงมาจบตรงไหนเนี่ยดูใน channel เป็นหลักนะว่าไม่สามารถที่จะทะลุกรอบ channel ใหญ่ขึ้นไปได้ครับ คราวนี้เนี่ยเมื่อเรามองว่าเป็น channel ขาลงอยู่เนี่ยแต่ว่าพร้อมจะดีดนะเราก็ต้องดูว่าแล้วมันจะสิ้นสุดตรงไหนนะครับ ก็ต้องมา zoom in กันอีกครั้งนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย channel เนี่ยจะมีทั้งฝั่งที่เป็นภาพที่ใหญ่มากๆนะครับในรอบปีกับเป็นช่วงของการมองภาพไตรมาสนี้นะครับ ซึ่งไตรมาสนี้เป็น sideway down อยู่นะครับ แต่ว่าระหว่างทางเนี่ยอาจจะมีจุดสิ้นสุดนะครับ ซึ่งตรงนี้เราก็ต้องไปไฟเอากันอีกครั้งนะว่าตรงไหนนะครับเป็นจุดที่เป็นแนวรับที่แข็งแรงจริงๆนะครับ อย่างน้อยเนี่ยระหว่างทางเนี่ยถ้ามีแนวรับที่ชัดเจนเนี่ยสามารถที่จะเล่น rebound กลับขึ้นไปได้นะครับ เพราะว่าในภาพใหญ่เนี่ยเราเห็นแล้วนะว่าถ้ามาโดนแถวๆนี้เนี่ยเป็นจุดที่เราจะต้องรีบ hedging นะครับแบ่งทำกำไรหรือว่ามองลงได้เปรียบกว่านั่นเองนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาดูกันอีกครั้งนะ ปัจจุบันนะครับอย่างที่บอกว่ามี bullish divergence นะครับรับอยู่เดี๋ยวต้องไปดู time frame ย่อยกันอีกครั้งนะ ซึ่งเดี๋ยวจะกลับมาที่ time frame 4 ชั่วโมงกันต่อนะครับ ถ้ามองตามเส้นที่เราคิดไว้นะครับ เราก็สามารถมองได้2 scenario นะครับ เส้นสีขาวกับเส้นสีฟ้านะครับ ก็คือเป็นการขึ้นนะครับ ถ้าเมื่อไหร่จะขึ้น rebound ขึ้นเนี่ยก็มองว่าขึ้นแล้วถ้ายังติดอยู่เนี่ยก็มองว่าติดเพื่อลงต่อนั่นเองนะครับ ทั้งนี้นะครับเราก็จะดูเป็น Real Max Pain Call Option Put Option ไว้ก่อนนะครับ ส่วนกรอบด้านล่างเนี่ยเราก็มองว่าเป็นโซนที่น่าสนใจที่สุดแล้วนะ ซึ่งมองมาในรอบไตรมาสเนี่ยโซนนี้ตีไว้ตลอดเลยครับ ไม่เคยเอาออกเลยนะสำหรับ Put Option รอบนี้นะครับ ปรับเพดานลงมานะครับ อยู่ที่ 26,000นะครับ 25711 นะครับสำหรับ Call Option นะครับอยู่ที่ 27,000 หรือ 27064 Real Max Pain อยู่ที่ 26293 นะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับค่อนข้างที่จะบีบและปรับเพดานนะครับกลับลงมาด้านล่างนะครับ กลายเป็นว่าตลาดนะครับพลิกกลับมามองขั้วด้านล่างแทนเลยนะครับ อย่างชัดเจนนะ ซึ่งถ้าที่เราจะมองนะ เราก็สามารถมองได้ทั้ง3 scenario นะครับ ซึ่งอย่างแรกเนี่ยก็คือเป็นการหาระดับต่างๆนะครับ เพื่อจะหาการ rebound แล้วก็ค่อยไปดูการมอง short อีกครั้งนะครับ หรือว่าเราอาจจะมองว่าเป็น pattern นะครับ ซึ่งก็จะมี Dead Cat Bounce เข้ามาเกี่ยวด้วยนะครับ แต่ว่าจะพาไปไล่ดูทีละอย่างนะ อย่างแรกเลยนะครับ เราก็จะต้องดูเส้นสีแดงก่อน เส้นสีแดงเนี่ยจะเป็นแนวต้านนะครับทั้ง 2 เส้นนะครับที่ผมดูไว้นะ อันนี้ก็จะใช้จากการประกอบนะครับใน time frame ที่ย่อยรวมถึง time frame ที่ใหญ่นะครับ เจอเป็น 2 แนวต้านนะครับหลักๆเลยนะ เส้นสีแดง 2 เส้นนะครับ เดี๋ยวจะขยายให้กว้างขึ้นหน่อยนะ ตรงนี้นะครับสามารถมองได้นะครับว่ากราฟเนี่ยสามารถวิ่งได้หลายทรงเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแนวต้านแรกนะครับ สามารถที่จะ rebound นะครับจาก low ตรงนี้นะครับขึ้นมาด้านบนแนวต้านแรกนะครับ แล้วก็ลงต่อนะครับ หรือว่าจะวิ่งนะครับให้มาถึงโซนที่อยู่ใน sideway นะครับ ซึ่งก็จะเป็นฝั่งของ Real Max Pain ตรงนี้นะครับ แล้วค่อยลงต่อนะครับ หรือว่าจะเป็นแบบ Pattern Dead Cat Bounce นะครับ ทะลุขึ้นมาหน่อยนะครับ แต่ไม่สามารถที่จะวิ่งเหนือ ฝั่งของ Real Max Pain ได้นานนะครับ จะเป็น 0.5 นะ ซึ่งตรงนี้นะครับก็มีผลนะ จะเป็นเส้นตรงนี้ ตรงนี้จะเป็น pattern dead cat bounce นะครับ แล้วก็ขึ้นมาเนี่ย แล้วก็ลงต่อนั่นเองนะครับ หลังจากนั้นต่อให้เป็นเข็มนะครับ พุ่งขึ้นไปเหนือ 0.5 นะครับ ก็จะมีแนวต้านสุดท้ายนะครับ ซึ่งจะอยู่ตรงนี้นะครับ 26,500 นะครับ 26,400 นะครับ แล้วก็จะเป็นช่วงของ Real Max Pain เองนะครับ ที่จะอยู่ที่ประมาณ 26,300 นะครับ แล้วก็จริงๆเนี่ยต้องมาเจอแนวต้านแรกก่อนนะ 26,100 นะ ถ้าไล่ลงมานะครับ มีหลายแนวต้านนะครับ แต่ว่ายอมรับว่าตรงนี้เนี่ยด้วยความที่ตลาดนะครับ มันทิ้งตัวแรงนะครับ แต่ว่าก็ยังมีคนที่จะพยายามรับของอยู่นะครับ ก็ต้องไปดูนะครับว่าตลาดเนี่ยจะมีโมเมนตัมที่สามารถที่จะพุ่งทะยานกลับขึ้นมาได้หรือเปล่านะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ scenario ต่อไปเนี่ยก่อนที่จะลงเนี่ย ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราต้องยอมรับนะครับว่าที่เรายังไม่แน่ใจนะครับว่ามันจะลงถึงไหนเนี่ย เพราะว่าเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะ rebound ถึงไหน เพียงแต่ว่าเรากะไว้ก่อนว่าถ้ามันจะ rebound เนี่ยจะ rebound ได้ถึงตำแหน่งไหนบ้างนะครับ ซึ่งก็อย่างที่บอกนะอีกครั้งนะ ก็จะมีวิ่งอยู่ในโซนนี้นะครับ หรือว่าจะเป็นโซนด้านนี้ โอเคนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็อาจจะขึ้นเป็นเข็มนะครับ แล้วก็ติด ติดเสร็จปุ๊บก็ลงต่อดิ่งลงมาต่อนะครับ เกิดขึ้นได้หมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเป็น sideway นะครับ หรือจะเป็น sideway แล้วดีดขึ้นไปเป็นเข็มนะครับ ซึ่งก็เคยเกิดขึ้นนะ อย่างล่าสุดตรงนี้เนี่ยก็เป็นเข็มนะครับ แล้วก็ดิ่งกลับลงมาเลยนั่นเองนะครับ เพราะว่า option ตรงนี้เนี่ยยังไม่ถึงนะ อย่างครั้งที่แล้วดูไว้มี 27,500 นะครับ แต่อันเนี้ยไปไม่ถึงนะ 27,400 กว่าๆเนี่ย 27455 เนี่ยก็ค่อยลงนะครับ แปลว่าเขาไม่ยอมให้ 27,500 ได้ปิด option นั่นเองนะ อันนี้ผมก็เลยมองว่ายังไม่ตัดโอกาสนะครับ ต้องดูโมเมนตัมของฝั่งช่วงล่างๆก่อนนะครับ แต่ว่าตรงนี้เนี่ยก็จะมีจุดหลายจุดนะที่เราจะต้องเฝ้าสังเกตนะครับ หรืออย่างสุดท้ายนะครับ ถ้าตลาดเนี่ยมีโมเมนตัมที่รุนแรงจริงๆเนี่ย ก็อาจจะมาปิดอยู่ที่ call option ได้นะครับ แต่ว่าถ้า call option เนี่ยผมก็มองว่ายังคงเป็น 27,000 อยู่นะครับ ที่จะไม่เกินนะ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยถ้าดูดีๆเนี่ยตรงนี้มีจุดที่น่าสังเกตอยู่นะครับ ถ้าเกิดว่าตรงนี้เนี่ยเป็น lower high 1นะครับ เป็น lower high ที่2นะครับ ส่วนตรงนี้ถ้าเกิดขึ้นมานะครับ และยังไม่พ้นอยู่นะครับ ก็จะเป็น lower high ที่3นะครับ ก็ตรงนี้เนี่ยเห็นได้ชัดนะครับว่า ก็เป็น theory ที่กดลงอย่างเดียวเลยนะ แล้วก็เป็นจุดที่ได้เปรียบมากๆนะครับสำหรับการมองลงนะ และในส่วนของ Bitcoin CME นะครับ ตอนนี้เนี่ยกราฟ Day นะครับ ก็ยังไม่ค่อยเป็นทรงที่สวยนะครับ วิ่งลงมาด้านล่างนะ ตอนนี้นะครับจะมี 2 สีนะครับที่เพื่อนๆจะเห็นนะครับ ก็เป็นสีแดงกรอบสีแดงอยู่ใน time frame day ส่วนถ้าเกิดว่าเป็นกรอบสีขาวนะครับ อยู่ใน time frame 4 ชั่วโมงนะครับ ที่มันเกิดการสร้าง gap ขึ้นมานะครับ อย่างที่เห็นนะตรงนี้นะ1นะครับ แล้วก็มีด้านล่างนี้นะครับ 2 ชัดเจนเลยนะ ถ้ามองให้เป็น gap ที่ห่างกันจริงๆเนี่ย ตรงนี้มีถึง 21,000 เลยนะครับ โอ้โห gap มันโหดเกินนะครับ สุดจริงๆ แต่ตรงนี้นะครับก็มี gap อยู่เหมือนกันนะครับ แต่ว่ามันต้องย้อนไปอีกหน่อยนะ อยู่ที่ประมาณ 25,000 ถึง 24,800 นะครับ ถ้าตรงนี้รับอยู่นะครับ ก็จะเป็นจุดดีนะครับ ที่จะ rebound กลับขึ้นไปด้านบนเพื่อไป test นะครับ อย่างน้อยเราก็จะได้ไปสู้กับ 27,000 อีกครั้งนะ ที่เป็นแนวต้านแรกนะครับ 27,000 ตรงนี้ตรงกับ call option 27,000 นะครับ ที่เราดูไว้เมื่อกี้เหมือนกันนะ เพราะงั้นก็คือมีโอกาสนะครับ ถ้าตรงนี้รับอยู่นะครับ ไม่หลุดเกินกว่า 24,800 นะผมมองว่ามีโอกาสที่จะ rebound ได้อยู่นะครับแต่ถ้าเกิดจะลงมาเนี่ยสามารถมองลงยับยับน่ากลัวได้เลยนะครับจนถึง 21,000 เลยนะแต่ว่าเดี๋ยวไปดู option กันอีกครั้งนะครับว่าสำหรับรอบเดือนนะครับที่ต้นเดือนนี้มองอย่างไรจะได้ไปวิเคราะห์ตอนสิ้นเดือนนะครับว่ามีโอกาสที่จะแนวโน้มเป็นไปได้หรือเปล่านะครับเพราะว่าอย่าง 25,000 ที่เราเคยดูกันไว้ว่ามันจะลงมาเนี่ยเราก็ดูต้นเดือนมานะแต่เราก็คือวิเคราะห์มาแล้ววิเคราะห์มาเล่านะครับแต่มันก็ไม่เคยลงมานะครับแล้วอยู่ๆมันก็ลงมาเลยนะครับ มาแบบงงๆนะครับเนี่ยอันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะยังไงนะเพราะว่าวิธีการ back test ในรอบเดือนเนี่ยเพิ่งเริ่มทำประมาณรอบที่2ครับรอบนี้ก็น่าจะเป็นรอบที่3ที่เราดูพร้อมๆกันกับเพื่อนๆเลยนะ เราอาจจะมี back test หลังบ้านมาแล้วบ้างแต่ว่าวิเคราะห์สดให้เพื่อนๆดูเนี่ยก็ทำพร้อมๆกันนะต้องไปดูพร้อมกันว่าเดือนนี้จะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่านะครับ เอาละครับสำหรับต้นเดือนนะครับเราก็จะมาพูดกันก่อน1ครั้งนะครับก่อนที่เราจะดู option ประจำสัปดาห์นะครับอันนี้ option block เป็นของสิ้นเดือนนะครับจะไม่ใช่ของรอบประจำสัปดาห์นะครับต้องแยกกันก่อนนะเดี๋ยวจะดู2รอบนะครับปัจจุบันเนี่ยต้องดูนะครับว่า call option นะครับกับ call buy call sell put buy put sell เนี่ยที่เป็นบล็อกเนี่ยมองกันอย่างไรบ้างนะครับปัจจุบันเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นบล็อกเนี่ยสำหรับ call sell block นะครับหรือ long put นะครับ long put เนี่ยมองว่ามองลงตั้งแต่ 26,000 นะครับจะได้กำไรเนี่ยตรงนี้เนี่ยน่าสนใจนะไอช่วง 30,000 31,000เนี่ยผมมองว่าเป็นการเปิดลุ้นเอาโล่มากกว่านะ <laughs> เพราะว่ามันค่าพรีเมียมมันถูกนะครับมันอยู่ไกลมากนะครับสิ้นเดือนเลยแต่ถ้าเกิดว่าจุดสำคัญนะครับตรงนี้เนี่ยก็จะมองในช่วงของ put buy กับ put sell นะครับถ้าเป็นเทคนิคในการมองสำหรับสิ้นเดือนที่เรายังใช้กันอยู่และการ back test ตอนนี้นะก็จะมองว่ามีอยู่ 21,000 นะครับตรงนี้เนี่ยก็ตรงกับฝั่งของ CME นะครับซึ่งน่าสนใจมากเลยนะแล้วก็เนี่ยฝั่งของ Put Sell นะครับก็มีอยู่เหมือนกันนะเขามองถึง 24,000 นะครับที่เป็นแท่งยาวๆเลยเนี่ย volume ที่เยอะจริงๆเนี่ยอยู่ในช่วงของ 24,000 นะครับซึ่งก็อย่างที่บอกนะว่าถ้าไม่หลุดเกินกว่า 24,800 นะครับบวกลบ 500 จุดเนี่ยผมมองว่าตลาดลงมาขนาดนี้เนี่ยไม่ใช่เรื่องแปลกนะที่ตลาดจะบวกลบ 500 จุด 24,000 กับ 24,800 ผมก็ยังมองว่ามันอยู่ใน range ที่ใกล้ๆกันนะครับแต่ว่าตรงที่ผมจะมองว่าเป็นอีก gap หนึ่งอ่ะที่ถ้าสิ้นเดือนจะลงไปถึงเนี่ย 21,000 ก็ยังไม่ตัดประเด็นนะครับเพราะว่า CME กับของบล็อกสิ้นเดือนเนี่ยค่อนข้างมีนัยยะนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็จะมองเป็น 24,000 ไม่ก็เป็น 21,000 ไปเลยนะครับเพราะว่าจะวิเคราะห์จากข้อมูลที่เราหาแหล่งอ้างอิงได้นะครับหรือถ้าเกิดอย่างแย่ที่สุดเนี่ยหลุดมาจาก 24,000 แต่ก็ต้องห้ามเกิน 23,000 เพราะว่า 23,000 เนี่ยก็จะเป็นจุดที่ put sell นะครับหรือว่าเป็นการ short put เนี่ยเขาล็อกไว้อยู่นะครับว่ามันแปลว่าลงไปแต่ไม่ถึงนะครับถ้าสิ้นเดือนลงไปไม่ถึงเนี่ยตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นแนวรับหนักๆนะครับที่จะต้องลงมาไม่ทะลุนั่นเองนะ อันนี้เป็น option สำหรับรายสัปดาห์นะครับแล้วก็เป็นรอบนี้ที่เราเล่นกันอยู่นั่นเองนะครับแล้วก็จะมาดูกันนะสำหรับ call buy นะครับก็ตั้งแต่ 28,000 27,000 นะครับลงมาข้างล่างเลยนะขึ้นมาได้กำไรกันไปหมดแล้วนะช่างเขาแล้วนะครับตอนนี้ต้องมาดูแล้วนะครับว่าจะลงไปถึงไหนนะครับหรือว่าจะขึ้นได้จริงๆนะถ้าขึ้นจริงๆเนี่ยแล้วยังโดนกดอยู่เนี่ยก็จะเป็นในช่วงของ 26,000 และ 27,000 นะครับถ้าที่เห็นเนี่ยยังไม่ตัดประเด็นนะครับว่าจะสามารถขึ้นไปถึง 27,000 ไม่ได้นะเพราะว่ามี call sell อยู่นะครับหรือว่า Long put อยู่นะครับ สามารถที่จะดีดขึ้นไปแล้วค่อยกดกลับลงมาด้านล่างได้นั่นเองนะ แล้วก็มี put buy นะครับ หรือเป็นการ short call นะครับ short call เนี่ยมองได้ถึง 265 นะครับ 26,000นะครับ ตรงนี้เนี่ยก็มองว่าหลังจากที่หลุดลงมาแล้วเนี่ย ตรงนี้กลายเป็นแนวต้านทั้งหมดนะครับ แต่ว่าที่น่าสนใจจริงๆเนี่ยก็จะอยู่ในช่วงของ put sell นะครับ ปัจจุบันเนี่ยอยู่ในช่วงของ 25,000นะครับ เป็นไปได้ว่าเขามองว่าสำหรับรอบสัปดาห์นี้นะครับ จะยังไม่อยากให้หลุด 25,000นะครับ เลยยังมีบล็อกอยู่ด้านล่างนะครับ แต่ว่าด้านบนเนี่ยตอนนี้มันกลายเป็นแนวต้านไปแล้วนะครับ ผมจะยังไม่พูดถึงนะ เพราะว่าราคาพวกนี้มันวิ่งผ่านไปแล้วนะ ต้องให้มันสามารถที่จะ rebound นะครับ กลับไปถึง 27,000 ได้นะครับ แท่งสีน้ำเงินหรือว่า put sell เนี่ยถึงจะเอามาพิจารณาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่าจะมีผลอย่างไรนะครับ เพราะมันแปลว่าลงไปไม่ถึงถึงจะได้เงินนั่นเองนะ และต่อมาเป็นฝั่งของ ethereum นะครับ ethereum เนี่ยถ้าเล่นตาม option เนี่ยผมว่าโอกาสได้มากกว่าเสียนะ ผมว่า option ของ ethereum น่าสนใจค่อนข้างมากนะครับ ปัจจุบันเนี่ย ethereum นะครับวิ่งอยู่ใน gap โซนราคาด้านล่างนะครับ option มีการปรับตัวนะครับอยู่ในกรอบแล้วนะครับทำให้ผมมองว่าถ้า rebound ไปถึง Real Max Pain เนี่ยยังสามารถที่จะเล่นอยู่ใน gap ด้านล่างได้อยู่นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าโซนด้านบนเนี่ยผมมองว่าอาจจะต้องรอลุ้นนะครับว่าจะสามารถผ่านตรง Real Max Pain แล้วยืนขึ้นไปเหนือได้หรือเปล่านะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยต้องดูกราฟเฉลยอีกครั้งนะ ปัจจุบันนะครับ Call Option อยู่ในช่วงของ 1,900 นะครับ 1904 นะครับ Put Option อยู่ในช่วงของ 1,800 1779 นะครับสำหรับ Real Max Pain อยู่ใน 1841 นั่นเองนะ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นแนวต้านแรกนะครับที่มองว่าถ้าไม่สามารถขึ้นไปยืนเหนือได้เนี่ยลงง่ายกว่านะจริงๆแล้วเนี่ยอาจจะไม่ใช่ภาพนี้นะ จริงๆแล้วเนี่ยอาจจะเป็นอย่างนี้เลยก็ได้นะครับ ขึ้นนะครับ ไม่ผ่านนะครับ แล้วก็ลงนะครับ แต่ว่าลงตรงนี้เนี่ยอาจจะเป็น sideway ไปก่อนก็ได้นะครับ แต่ว่าลงตรงไหนเนี่ยเดี๋ยวดูอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะ และสำหรับในช่วงของสุดสัปดาห์นี้นะครับ ต้องขอบคุณตารางเศรษฐกิจจากน้องหมึกนะครับที่ทำมาให้นะในช่วงวันที่ 8 วันที่ 9 นะครับเป็นจุดที่น่าสนใจนะครับ แต่ว่าสำหรับสัปดาห์นี้เนี่ยจะไม่ได้เป็นของสหรัฐนะครับ อย่างน้องหมึกเนี่ยเขาเอา CPI กับ PPI ของจีนมาใช้นะครับจะเทรดข้ามโลกไปไหนครับน้อง <laughs> เอามาให้ดูเนี่ยของอเมริกาก็ว่าดูเยอะแล้วนะครับ แล้วก็จะมีวันที่ 8 นะครับ ย้อนไปอีกนิดนึงนะ ช่วงของวันที่ 8 เป็นช่วง1ทุ่มครึ่งนะครับ เป็น unemployment claim นะครับ ก็จะต้องไปเฝ้าติดตามการประกาศตัวเลขอีกครั้งนะครับสำหรับตัวเลขที่น่าสนใจนะครับที่ผมอยากจะนำมาฝากนะครับ นอกจากมี CPI กับ PPI ของจีนเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยในวันนี้เนี่ยก็จะมีการพูดถึง Fed Balance Sheet นะครับแล้วก็ Reserve Balance นะครับก็ต้องดูเฝ้าติดตามตรงนี้นะครับ ยังถือว่ามีผลในการที่จะใช้เฝ้าสังเกตการได้อยู่นะครับ แล้วก็สำหรับวันพฤหัสนะครับที่น้องหมึกเขาดูไว้ให้เนี่ยก็คือตัวที่เป็น Initial Jobless Claim นะครับ ซึ่งปัจจุบันนะครับเท่าที่เห็นเนี่ยเป็นตัวเขียวหมดเลยนะ แต่ว่าถ้าสังเกตกันดีๆนะครับ ตัวเลขนะครับพยายามที่จะมีการสร้าง gap นะครับที่ถึงจะไม่ถึงเป้านะครับ แต่ยังคงมากอยู่เพื่อประคองนะครับ ให้ดอลลาร์เนี่ยไม่อ่อนตัวด้วยนะ ผมมองว่าตรงนี้เนี่ยก็เป็นนัยยะหนึ่งนะครับ อย่างที่แล้วเนี่ยเป็น 230 นะครับ เป็น 235 นะครับ ก็ไม่ได้เยอะนะ แต่ว่าเป็น 232 นะครับ ก็ยังเป็นเขียวอยู่นะ ทั้งที่จริงๆแล้วเนี่ยมันก็ไม่ได้เยอะเลยนะ อย่างก่อนที่แล้วเนี่ย 2 ครั้งเลยนะ 225 เป็น 250 นะครับ ประเมินไปเยอะเลยนะ forecast แต่ว่าจริงๆเนี่ยออกมาแค่ 229 นะ ไม่ได้เยอะเท่าไหร่เลยนะ แต่ว่าก็ยังเป็นเขียวได้อยู่นะครับ ก็เลยมองนะว่าเขาต้องการที่จะประเมินสูงไว้ก่อนนะครับ แต่ว่าในความเป็นจริงเนี่ยอาจจะไม่สูงเท่ากับที่คาดการณ์แต่ก็ไม่น้อยกว่าของเดิมนั่นเองนะครับ เพื่อให้ปิดเป็นเขียวไปก่อนนะสำหรับข่าวสุดท้ายนะครับ เหตุผลหนึ่งที่มองได้นะครับว่ามีการลงของกราฟอย่างรุนแรงเนี่ยมาจากการที่มองว่า Binance นะครับถูกฟ้องจาก SEC นะครับหรือกลต.นั่นเองนะครับ เพราะว่าได้มีปัญหากันนะครับ พูดถึงเรื่องของความน่าเชื่อถือนะครับ ว่ามีประเด็นที่อาจจะผิดกฎหมายของตลาดหลักทรัพย์ได้นะครับทำให้ตอนนี้เนี่ยของราคาของ BNB เองเนี่ยก็ร่วงลงมายับยับเลยนะครับ ถ้าเราลองย้อนกลับมาดูนะครับ ก็ตรงนี้นะครับเรียกได้ว่าพอผ่านแนวต้านนะครับ ก็คือลงมาแบบ follow shot เลยนะครับ โอ้โหหนักจริงๆนะครับ ตรงนี้เนี่ยลงมาข้างล่างเนี่ย 9%นะครับ rebound กลับมาแล้วก็ยังติดลบ 7.7% อยู่นะครับ ไม่ธรรมดาเลยนะครับ ยิ่งกว่ามาเก๊า888 นะ <laughs> ไม่ไหวเลยนะอันนี้ก็คือเป็นการย่อลงมาอย่างยับยับเลยนะครับ แต่ว่าถ้าใครที่ใจสั่งมานะครับ ก็อาจจะลงเรียกว่าลงมาแบบนี้ยับยับอย่างเงี้ยรับอยู่นะครับ ไม่กำให้เป็นเพชรก็เป็นทรายแหลกคามือไปเลยนะครับ อย่างเงี้ยโอ้โหสุดๆเลยนะ แล้วก็มีการพบนะครับว่ามีการโอนเงินออกจาก Binance เนี่ยมากกว่า 500 ล้านดอลลาร์นะครับ ซึ่งเยอะมากนะครับ ตั้งแต่ Bank Crisis เลยนะ ก็มีโอกาสนะครับที่ดูอีกทีนะว่าความน่าเชื่อถือเนี่ยของ Binance ในครั้งนี้เนี่ยจะเป็นความสั่นคลอนในวงการของคริปโตครั้งใหญ่อีกครั้งหรือไม่นะครับ นับตั้งแต่มีการประกาศล้มของ Solana หรือว่า FTX นั่นเองนะ <laughs> เนื่องจากว่าประกาศพาดหัวข่าวนะครับ รู้กันประมาณช่วงตั้งแต่ 3 ทุ่มถึง 4 ทุ่มนะครับ ซึ่งเท่าที่เรามาดูย้อนนะ ตรงนี้นะครับ 3 ทุ่มนะครับ หลังจาก 4 ทุ่มนะครับแดงยาว 8 เมตรนะครับ จะเป็นคำพูดของพี่สีเลยนะ โอ้โห ลงมาจริงๆนะ อันนี้ก็คือค่อนข้างที่น่ากังวลนะครับ เห็นได้ชัดว่าความน่าเชื่อถือของตลาดรายใหญ่หรือ Exchange รายใหญ่เบอร์ต้นๆเนี่ยส่งผลต่อความน่าเชื่อถือนะครับของผู้ลงทุนในตลาดเป็นหลักด้วยนั่นเองนะครับ แล้วก็จะปฏิเสธไม่ได้อีกครั้งนะว่าแม้เทคนิคจะเกี่ยวนะครับ แต่ใดๆก็แล้วแต่นะครับ ความเชื่อมั่นของผู้ลงทุนมีผลเป็นหลักนั่นเองนะ ซึ่งการโดนฟ้องนะครับมีทั้งหมด 13 ข้อหานะครับ แต่ว่า in detail เนี่ยจะมีหลักๆเนี่ยประมาณไม่เกิน 6 ข้อหานะครับ ที่ฟังแล้วค่อนข้างที่จะดูน่ากังวลหน่อยนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ก็ยังมีความน่ากังวลนะครับ ต่อกลุ่มเหรียญอื่นๆนะครับ เช่น Solana Polygon นะครับ Cardano นะครับ Algorand นะ Decentralized นะครับ แล้วก็ Filecoin นะครับ ที่เข้ามามีส่วนนะครับ ที่ทำให้มีประเด็นพิพาทนะครับ เกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยนะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ก็พยายามที่จะกระจายความเสี่ยงไว้ก่อนนะครับ ทุกคน สำหรับสุดท้ายนะครับที่เรามองนะครับก็จะเป็นภาพรวมนะครับของแนวรับแนวต้านหลักนะครับที่ปัจจุบันนะครับผมมองว่าอันนี้ถือว่าใช้ได้นะก็จะมองกันที่แนวรับก่อนเลยนะครับตอนนี้ไม่รู้ว่าจะเป็นแนวรับแล้วหรือยังนะครับแนวรับแรกนะครับที่มองว่ารับแล้วอยู่แน่ๆนะครับก็ไม่แน่ว่าแน่นะครับแน่ <laughs> ดูพูดผิด ที่ว่าแน่นะครับก็ไม่แน่ว่าจะแน่จริงๆนะเพราะว่าลงมาเยอะขนาดนี้แล้วนะครับก็จะมีตั้งแต่24931นะครับ24240นะครับประมาณห่างกันเกือบ700หรือ1,000จุดเลยนะครับสุดท้ายแล้วเนี่ยอยู่ที่ 23,000นะครับตรงนี้เป็น pivot point support สุดท้ายเลยนะสำหรับแนวต้านแรกนะครับข้างบนเนี่ย26,837ครับผมมองว่าสวยเลยนะแล้วก็ 38.2 นะครับตลาดมักจะขึ้นไปถึงตรงนี้นะครับจาก4 week low เนี่ย27,000นะครับก็เป็นจุดที่น่าสนใจนะครับจนถึง 28,000แล้วก็ 28,738นะครับผมมองว่าข้างบนเนี่ยยังไม่ค่อยสนใจมากนะเอาแค่ pivot point resistance แรกกับ resistance ก่อนนะเพราะว่า 27455 นะครับคือสูงสุดแล้วครับที่ขึ้นไปได้นะครับ 27500 ยังขึ้นไปไม่ไหวเลยนะตอนนี้นะถ้าจะ rebound เนี่ยไป 27 เนี่ยแล้วลงต่อเนี่ยผมมองว่าให้โอกาสนะครับให้โอกาสผมได้ลงไป short ด้วยนะครับ <laughs> แซวนะครับแซวแซวขำๆนะครับ เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆสำหรับข้อมูลข่าวสารดีๆที่ผมนำมาฝากในวันนี้นะครับถ้าเพื่อนๆชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe นะครับด้านล่างแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆในโอกาสถัดไปของเรานะครับยังไงวันนี้ผมและทีมงานขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ
27,000แล้วยังไงอ่ะ27,000แล้วลงมาติด trend line เหรอแล้วดีดขึ้นเหรอ ก็อาจจะเป็นไปได้หรือเปล่าถ้ามองใน option ของ week หน้าพอ week หน้าบอกว่าพอ sell อยู่ที่27,500
27,500ของอาทิตย์หน้าแต่อาทิตย์นี้ยังไปไม่ถึง27,500 ไง
อืม ใช่อาทิตย์นี้ก็คือไปไม่ถึง27,000ก็คือคาดหวังได้แค่27,000ตรงนี้แหละแล้วก็ลงมา
27455เนี่ยเราก็ดิ่งแล้ว
ใช่อาจจะได้แค่ตรงคอตรงนั้นแล้วก็ลงมาก็คือไม่ทำ high ใหม่กลายเป็นว่าตรงเนี้ยเราอยู่กลางทาง short ก็ไม่ได้ long ก็ไม่ได้ เสี่ยง
แป๊บนึงนะครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวโอนให้ครับเบอร์นี้ป่ะครับ แป๊บนึงสั่ง Shopee มา ดูกราฟไปช็อปไปดูกราฟไปช้อปปิ้งออนไลน์ไปโอเค
ก็วันนี้ไงวันที่6เดือน6ของต้อง sell หรือเปล่า
ใช่นี่ยังไม่ได้สั่งของวันนี้เลยอันนี้คือสั่งไปแล้วแล้วมันมาโอ้โยรู้เลยว่าสั่งบ่อย <laughs> โอ้โย <laughs>